นี่นะครับพี่อุ๋งอิงแล้วก็ทีมงานรถตู้เดินทางถึงบ้านปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ขอบคุณของลงก็พักเหนื่อยพักอะไรนะครับผม แต่เมื่อคืนเช้าก็มาถึงบ้านนะครับผมนะ สวัสดีครับผมจองโรงเรียนนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม เดี๋ยวให้เด็กๆอยู่นี่สักพักก่อนนะครับผมเนาะอย่าโวยวายนะอย่าโวยวายนะ นู่น ตีเล่นก็เล่นกัน พอดีลุงเดียกวาดปืนนะครับทำความสะอาดแล้วก็เอาพรมไปซักนะครับ แล้วก็พรมตากแดดตากลมสักนิดหนึ่งแต่ไม่มีแดดครับผมมีแต่ลม อย่าโวยวายอยู่นี่ก่อน เราไปกินหญ้ากันเลยครับ อัดเคี้ยวหญ้า ลอยดีๆไปป้อนกลายบางครับผม นั่นครับตากพรมไว้เนาะ ให้มันแห้งสักนิดก่อนครับ เพราะว่าชี้ได้มัน2 วัน 3 วันกันสักทีครับผมเนาะ สักครั้งหนึ่ง อย่าตากสักนิดหนึ่งแต่ดันไม่มีแดดครับผมวันนี้ เอาเป็นว่าตากลมไปแล้วกัน ลูกบ่าวโทนร้องอีกแล้ว เดี๋ยว ให้ลูกบ่าวโทนสักนิด ไก่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ลูกไก่เรียบร้อยแล้วของพ่อเอกนะครับ เละตุ้มเป๊ะ โดนกับความซน งานเข้า ดันดันจนตั้งลุดครับผม เอาตาติกวาดได้ครับเอากินเข้าไป เดี๋ยวตั้งน้ำบางเดี๋ยว ตั้งอาหารบาง มันดุนกับผมดันกันจน กินเข้าไป โวยวายอะไรโวยวายอะไรนี่โวยวายอะไรโวยวายอะไรฮะ ดูดูดูโวยวายอะไรกันนะโวยวายอะไรกันนะโวยวายอะไรกันนะฮะโวยวายอะไรกันนะ โอ้แม่ดีดีไปไหนแม่ดีดีไปไหนฮะ แม่ดีดีไปไหนมานี่มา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 เร็วมา มา มาเร็วมา เล่นใต้ท้องรถกันก่อนเดี๋ยวให้พรมมันแห้งก่อนนะ ไอ้ย่าเทียม เล่นกันก่อนโวยวายอะไรอ่ะ โวยวายอะไรอ่ะโวยวายอะไร โวยวายอะไร ฝรั่ง ลูกฝรั่งทั้งนั้นเลยตาสีฟ้า ไอ้ลูกฝรั่ง ไอ้ลูกฝรั่ง ตาสีฟ้าหมดเลย ตาน้ำข้าวหมดเลย ตาฝรั่งหมดเลย ตาฝรั่งหมดเลยฮะ เดี๋ยวก็ซักที่นอนก่อนซักพรมก่อนเดี๋ยว มันยังไม่แห้ง เล่นนี่กันก่อน เนาะ อันนี้ นะ <laughs> สองทองงงครับผม สองทองงงอะตัวอะไรวะ อันมองกันใหญ่เลยครับ มันเล่น ผ้ามันยังไม่แห้งเข้าใจไหม พรมยังไม่แห้ง แม่มันไปไหนแล้ว
แม่เหรอ
ดีดี้ไปไหนอ่ะอ๋อ ดีดี้ดีดี้
ดีดี
เรียกมานี่ก่อน
ดีดียังไง <laughs> หมวกขาวๆแล่นออกมา
อันนั้นไม่ใช่ดีดี้ อันนั้นบักหมู ไม่ได้เอิ้นบักหมู
หมอ
ดีดี้มาเร็วมาดีดี้ เนี่ยขนาดได้ยินเสียงลูกนะ นั่นไปนอนอยู่กับบุญรอดแล้วครับ ห่วงบุญรอด
นี่
อันนี้ดีโด
มาถ่ายคลิปบนโด โดถ่ายคลิปนอนลง นอนลงถ่ายคลิป แน่นอนแน่ของแท้ของแท้น่าจะรวย
ดีดี้มานี่มา
หน้ากับตา
เป็นห่วงอะไรมันบุญรอดเร็วมันกินยาไปแล้วมาเร็วมา บุญรอดพักผ่อนมาเร็วมา
โดบักโดเฮตาเลเฮ้ย
มา
บักโดเฮตาเลไหม ดูให้ตาเหล่ไหม อุ้ยน่ารัก มองไปนะวิ่งอยู่เห็นไหมน่ารักมากเลย
อืม
เดี๋ยวจะไปถ่ายก่อนโดแค่นี้ก็จะไปถ่ายรูปเธอก่อน
<laughs> ดู
น่ารัก
ดูครับ เรียกไปหาลูกก็ไม่ไปมานอนกับบุญรอด เป็นห่วงบุญรอดเหรออะ เป็นห่วงบุญรอดเหรอ ดู เป็นห่วงบุญรอด มีเด็กแอบมองมีเด็กแอบมอง มีเด็กแอบมอง เอ้ย เอ้ย เอามีเด็กแอบมอง เป็นห่วงบุญรอดอ่ะ ต้องรอขนมครับ มาหรือมา ดู นะ ไปหาลูกไป ลูกกินนมก่อนไป กว่านั้นจะแห้งไป โอ้ ลูกโด้โด้อย่าทำลูกนะดูได้นะอย่าทำลูกนะ ทำลูกนะเอ้นี่แม่ใครมาแล้วนี่มาเร็ว
แค่นี้
ไปเข้าไปเอาแล้ว เดดี้เข้าไป
มาเร็วมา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 ดีดีมาดีดี ดีดีมา
นั่นมันล้อรถอ่ะนะ <laughs> นี่
ลองหานม
แม่อยู่นี่
ไม่ใช
มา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 
่
มามา
นั่งตรงนี้
มามามาเร็วมา
นี่แม่
มามาดีดีเข้ามา
มามามาอันนี้ดีมา
มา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 
ดีดีมา กดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยค่ะ ซอยเบอร์โฆษณาไปนางน้ำแน่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้ลูกกินนมก่อนเนาะ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมไม่มีแดด เด็กๆหิวนมโวยวายครับผม ใช่
จะถามว่าบังก่อนว่าเท่าไหร่
ต้องมีสำรองหนึ่งผืนครับผม
ราคา ถามว่าบังก่อนว่าราคาเท่าไหร่
นี่ ดีดีนะอยู่กับลูกก่อนลูกกินนมก่อน เดี๋ยวแม่นางไปต้มไก่ให้กินนะ เช้ามาก็ขนมนู่นนี่แล้ว ให้ลูกกินนมก่อนพรมมันยังไม่แห้ง นะ พื้นได้กวาดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับรอแต่พื้น รอแต่พรมนะครับ ยาเตรียมแห้งก็ ปูได้ครับผม นี่ แดดไม่มีนะครับก็เลยต้องตุกตากลม สักพักกันแล้วครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน ครับตอนนี้น้องอุ๋งอิงนะครับรถตู้ที่มารถตู้พอเอกได้กับปักพ่อนอยู่นะครับผมเนาะมาเหนื่อยๆเมื่อยๆมาตึงเช้าเลยครับ ครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม